นี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ กำลังอ่อนๆอึ๊บ
อืม
โอ้ยตกขี้เตา แล้วก็เอาไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วก็สามารถมากินกับแจ่วได้เนาะผักนี่สามารถกินได้
สบาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ
สบายดี
<chuckles>
สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็พบกับซ่องฟีมสาวผู้ไทยคือเก่ามื้อนี้คอยกับหมู่สิพาเดี๋ยวไปเอ็ดเผอวะ
ไปเก็บผัก
พักคือวะ
พักตะเป้
ผักตะเป้หรือว่าผักผักน้ำเนาะเขาเอิ้นบางคน
อืม
เฮาก็อย่าไปเก็บผักนะเก็บอยู่ซะวะ
อยู่บ้านจอมห้า
แม้นแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดบ้านจอมหาดแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าบ่อนที่เฮาสิไปเก็บก็คือ ไปทางแบบเฮาดงเฮาป่าพุ่นแหละเนาะ
อืม
แม่นขึ้นไปดงขึ้นไปป่าพุ่นแหละทุกคน
เพราะว่าฮัมเคยมาคนนี้เคยมาแล้ว
อืม
เคยมาที่หนึ่ง
ถ้ามาเธอนึงผู้นี้น่ะ
อืม
อันนี้นะซื้อแล้วเหรอวะ
ซึกี้
อันนี้เด้
โพสี่
เฮ็ดช่องเฮ็ดช่อง YouTube เลยวะ
แม่
แนวเลยวะซื้อช่อง YouTube
ช่อง YouTube ผู้ไทยอินดี้ฝากเข้าไปกดติดตามในเด้อ
ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อนแน่เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้เฮาก็กำลังอ้อเดินทางแล้วทุกคน ไปลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิได้บ่แล้วก็สิเฮอเบิ่งบรรยากาศสองข้างทาง ทางขึ้นดงเนาะทุกคนขึ้นป่า อ่าทางเฮาก็มีน้ำขี้ตมอยู่ในนี่นะ เขาจะไปที่ทางแล้ว อันนี้บ่ อันนี้ก็คือไปที่เห็นหอยรอดค่ะ
อันนะ
ทางก็น้อยหน่อย
ทางเฮาดงเฮ้ย
ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดบ่อนจอดรถแล้วเนาะทุกคนแล้วก็เฮาก็สิเลาะห้วยขึ้นไปแล้วก็ เลาะขึ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็เลาะห้วยลงมา เป็นห้วย เขาเอิ้นซื้อห้วยว่าห้วยห้วยสมบูรณ์เนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างไป นี่ มากันห้าคนทุกคน ตอนนี้เราได้มาฮอดน้ำสร้างทุกคน ป้าใส่อะไรนะ
เพื่ออาบกับผิวหน้าผิวสวย
ป้า เขากินหมดบ้านในนี่เนาะ
หมดบ้านจะมา
บ้านจอมหาดหมดบ้านจอมหาด
น้ำบ่อน้ำช้างส้มบุญอันนี้นะ
น้ำสร้างเพนเลยวะ
น้ำช้างส้มบุญ
น้ำสร้างสมบุญนะคะ
กินแล้วรสชาติเป็นสีส้มส้ม
กินแล้วแม่จะปิ้ง
จิ้มเบื้องน้ำก่อน
มาหันลืม
ป้าเมี่ยงใช่นะ
ซิมน้ำก่อนทุกคน น้ำแสบอู้ย กระต่ายตกนี่จะเบิ่งเอาแหละ
เป็นคนที่นั่น
นี่ทุกคน
อันนี้ก็
ก็สีแล้วพี่อาร์ตสิก็สิ
อือหือจมจอยจอย
ว่าพักก็เนี่ย
แซ่บอะไรเลย
กินทั้งหมด
เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนค่อยจะได้มาหาผักตะเปะหรือว่าผักดำน้ำนี่กะ <coughs> มีเคยมาหาจากเธอ คนค่อยได้เห็นแล้ว ครั้งแรกที่มาหา
นี่เขาจะมาฮอดบอลหาแล้วทุกคน
เอาเนื้อเรื่องแนวนี้บ่ นี่
นี่ก็โฮย
นี่ มันสิอยู่ตามแคมห้วยเด้
แล้วมาคิดได้ปะไปเบิ่งเลย
โอ้
มาถึงแล้วไกลสุด
โห นี่
อันนี้ก็เดินนะทุกคน
โอ้เห็นแล้ว
พอสี พอสีถ้าถ้าพวกปีเอาได้ให้หู
ครั้งแรกเว้ย คักอหลีคักอหลี
คือได้ไดนะ หมูเอากองแล้วปั๊บ
เอ อ เบอร์เบอร์ตั้งกล้องเองก็ได้
ไกล
เอาหน้าเอาหน้า นี่ บนทำไม ว้าคักอะไรนะ
ปันเดียวเอาล่ะ
เนี่ยคนไม่เคยหาแบบนี้จะเธอ
พอเดี๋ยวท่าเอาเดียว
ครั้งแรกได้
นี่ทุกคน
บอกอยู่ว่าผู้นึงปิดแล้วก็ผู้นึงได้
มีแต่ยอดอวบ
อึบอึบอึบ
มาเห็นลายนะเออมึงไปปิดก็ได้นะ
โอ้ยน้ำ ตั้งหลายเป็นเมื่อกี้
ๆ
โย
น้องมันเคย
น้องมักกะลี่เลย
ป้านี่ ทุกคน
เอออันนี้ก็สาวกี้เอาเนาะ
ลอยแล้วมันจังซี่เป็นยังไง
ชอบไปกี้มา
จิเลอกี้ได้หลายแล้วบอกกี้
ต้นหอม
อ่าป่าบ่อน
ได้ได้หนึ่ง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ หกอะไรเนาะมันอยู่กะ
มียกกระดิ่งด้านควาย
คนโต๊ะแห้งหก มาครับ
การน้ำซีด้วย
นี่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  ทุกคน อึ๊บ งาผู้สีได้หลายแล้วเก็บไว้ไว
โยกคนไล่
ที่มาท่านกินเนาะ
สิละสิละโอ้ยใหญ่อะไร
นี
ปอ
่
ป้าโคตรพ่อโคตรแม่มันเลย
<laughs> คักโน คือประมาณคือเจ้าเน่ข่อยกะเอ้ยนี่นี่นี่ข่อยก็เห็นคือกันเด้
ยอดง่ายทุกคน ว่าเจ๊จะง่ายๆแบบนี้แหละ
อ แต่ว่ามีเยอะไปเลย นี่ทุกคนมันสิเป็นแนวนี้ได้พักตะเปะนะเป็นน้ำหนาม ผักหนาม เขาคือเอิ้นผักตะเปะว่ะ
ก็อีเป็นหนึ่งก็เอิ้นพักน้ำ
ไปแล้ว
อัดคลิปอยู่ก็ให้ พอนะ
คักอะไรนะ โอ้โห โอ้ยตกขี้เต่า ตกขี้เต่าพอ
<laughs>
ตาย
ตายคัก
เออบ่งมเอาเกิบก่อน เอ้า มีเห็นเกิบ โอ้ยเห็นอันนี้ ป้านี่ป้า สองอัน เบอร์เบอร์เดี๋ยวนะ นี่ อู้ ได้แล้วโต๊ะขี้โต๊ะขี้ต่มก็คุ้มนะ ขึ้นไป
มันก็
บนป่าบอนไป
ก็เห็นงามพันอัน
บนน้ำผ้านะแม่กี่ บนไปเลยเออในนั้นแหละ
ที่ได้ห้างแต่นะคือ
นี่เห็นแล้วสองยอด
มีหางแต่งอีกที ซิเลอร์เอาขึ้นมาโซกองเลย
บรานะ ยอดน้อย
ป้า มันอันนั้น นะอันยอดนี้ ยอดนี้ทุกคนอึ๊บ มีแต่อันน้อยๆ
เพราะแต่มันบ้นไปเจ้ากับบ้นน้ำหลังมั้ง รุดน้ำเดียว
นี่นี่นี่ อึ๊บ
ตายตายทุกคนแบบ แต่บ้านแต่พวกนี้ไปได้ห้าน้ำเพื่อนนั่น
งามๆอยู่เลย อือหือ
หน้าด้านยังที่ยางแป้งหน้าด้วยนะ
นี่ทุกคน
เห็นอยู่นะอันยอดนะคะ ของยามยอดที่
แกกำลังบนป่าบอน ป่าแนมจนมีเห็น
นี่ทุกคน
นี่นี่นี่มาบ้างมาบ้าง นี่ กำลังอ่อนๆอึ๊บ
โอ้
มีเยอะไปเลย อ่าความมหก บูปลาบอน มีมีเนาะแถวนี้
น้ำพริกนอกอันนี้สิ
ผักโนติ
กินได้แล้วนี่นะผักน้อยนะ
ใบเบอร์โบกให้เด่นเขาเอิญนะ
อืม
เม็ดละวันนี้
เอาได้นี่
นี่ทุกคน กินกินกับพี่เดือพักเนี่ย
นึ่งกินกับแจ่วนะนึ่ง
น้ำมัน
กิน
แซ่บบ่
เออ คือ
ลองก่อน
คือเดี๋ยวกับผัก เนาะอะไรล่ะ
ทุกคน อ่าผักอันนี้ เขาเอิ้นว่าผักนอก คนไทยเขาคือว่าเอิ้นผักใบเบอร์บกนะเนี่ยแม่นบ่ทุกคน ซอยคอมเมนต์แหน่เด้อ
จับขา
กินได้คือกัน
โอ้โหสีได้หลายเนาะ
มันไม่ได้ได้หลายเลย
ผักกูด
นี่ทุกคนนี่คือผักกูดนะ เป็นยอดอวบ
อันนี้จะพูดนะ
ยอดงามงาม ก็ก็ก็ โอ้ยอดอบอบเสร็จตัวนี้ หาน้ำลาย อือหือ อึบ อึบนี่ เห็นนี่เลย นี่นี่ มันยังอยู่ต่ำอยู่ได้เปิดหา อ้าว
จะเปิดจริงๆนะคะย่าน ตอนนี้ยังบ่ไหว อันนี้ออกไปที่เลย
เปิดแล้วบอเนี่ยมันตั้งกล้องอยู่ แฝงให้มันแฝงก็
หลายเนาะ
ลายอยู่อ่ะไหม พอพอได้อยู่
นี่ทุกคน
โอ้โห หลายน้อยยันว่าน้อยจะพวกใหญ่นะ
นะอย่างนี้
ที่นะ
เนี่ย
โอ้ยสีกระเด้งเห็น นะทุกคนจึงพอได้จึงอย่าอ่าง ใหญ่มาก
หมอนดิอ่า
นี่ทุกคน
ทุกคนเอ้ย
หมดแล้วป่ะ เออ
ไปก้าวกูพี่เห็นแล้วเปียกคน ได้นะ
มีได้เลิกได้ ไม่ได้เลิกเลย อู้แล้วผักกูดนะพ่อที่
เอาขมูนี่
มาทางนี้ ไปเอามาทาง
นี่ยอดนี้ทุกคน เห็นบ่
แถวนี้งูก็กิน
นี่
เนี่ย
อึบ เบยใบยังอ่อนอยู่เอา นี่พักค่อยกัน นี่ทุกคน
กินสิ
นะคะก็นี่นะ
พอมีอยู่
จะห้ามน้ำห้ามไหน
ตัวนี้งามๆอยู่เลย
มาทางนี้มั้ง
อันนี้เฮากับกำลังสิไต่ไหม จับจ่าจับใจเบิ่งเนี่ยเด้อ ว้า บาดเสียวกันฮักลากลงไปนี่เสมอเลย ว้าย ไม่เป้าฮักได้ ป้านะพอสีอยู่แถวน้ำมันนะ
ลงเอารถ
มีเลิกดิมาไม่พ้นนะ บ่คุ้นสิ้นปะเลอบ่แม่นป่าบ้านผู้เจ้าเนาะทุกคน เป็นป่า ป่าบ้านจอมหาด
อืม ให้กับนี่
เอากู อีเม
ให้กับนี่นะ
มาได้แล้วแล้วพอสีของเพิ่นนะผลงานเพิ่นนะ
โอ
ปอนี่ทุกคน
เราแบ่งค่อยๆครึ่งหนึ่งไว้นะ
้โตโต
พัก
มานี่พอ
มันนี่
จิเลกี้ ผลงาน อันนี้ก็เต็มกระตา
นะเพื่อเอาเอาเอา
อันนี้เด้
จะพูดได้ไร
ไอ้อะ
มาเบิ่งเอาเจ้า
ของเมโซดา เด้ทุกคน
น้อยๆเดียว
นี่ทุกคนอันนี้คือผลงานคอย
เอาเม็ดน้อย
จะเราไหมฉันน้ำตา
บักกะลีเล่อยู่ ไม่เรียกเขาไม่เรียกน้อง
ผลงาน
เมื่อจะก้อยมัน
เงียบเลย
มาไปได้เพื่อจีเพื่อจีได้ก่อน
ที่เราได้หลายแล้วเนาะค่ะนะ
อืม
ปอ คือแบบเห็นไปเอาไว้อี ผู้สี่เพิ่นคือเอาหลายก็ดอก
เอามือสแต็กนะ
โอ้ย
เราไม่ได้เอามือกิน
<coughs> บอสุภาพสุภาพแน่เด้อ <laughs> เดี๋ยวซองค่อยบิว <laughs> นอห้าทุกคน นอข่าแดง เอาไปใบค่อยเอาไปได้หลายค่อยเอาน้อยเดียว เอาพอกิน มาใบนอห้าก่อน กี้ นอข่าเจ้าคือได้หลายแท้
เดี๋ยวค่อยคนเป็นคนกินหลาย
ปันเดียวนะ
กินแล้วกับปาน
น้องค่ะพันน้องค่ะน้อยอีน้อง
<laughs> ยิ่งเงือปั่นเนี่ย
กินน้อยเดียวบ่
น้องค่ะน้อยยังเข้าปั่นอยู่
บูดงบูป้า เมื่อยละ
อันนี้แห้งเต็กแล้วไปบนอื้ออื้อไป ซัม บิไดญานนะ
ย่านอย่างหนึ่ง ย่านไม่ได้
โอ้ ยันแต่บ่ได้
เรียกว่า นั่งกันเด้อ
ตอนนี้กะได้ใบโนหาแล้วแล้วทุกคนนี่ จักจักหน่อหน่อนี่น้อยนึงเนาะ
ไม่ใส่มนต์นะพี่
อืมเพชรนะใบหมูมีที่ใบเลย
เฮากะเต็มโตหลังจากใบโนหาเพื่อแล้วกะเต็มโตอ้อเดินทางเมื่อเฮินเนาะทุกคนกะกี้กี้เอามาโอดแน่ผลงานนะ
นี่ผลงานล้วนๆ
ปอ ได้หลายเนาะ
กดเก่ง
คนเก่งคนงามเพิ่นก็หาได้หลายได้หมานปะนะนะฮะมีแต่ยอดอวบอวบใหญ่ๆ
แม่กำลังถามหาลูกเขยนะ
อีแม่ทำหาลูกเคย เฮ้ย เอฟ ซี ฟังไทยผู้เลิศสนใจก็ติดต่อเลยอีแม่ถามหาวะ ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางกลับเนาะทุกคน ทางลำบากแห้ง ของแท้ทางบ่อนนี้
จับแพทเนี่ย มันยิงแล้ว
ไปได้อยู่บ่พ่อสิ คือตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดอันบ้านจอมหาดแล้วเด้อทุกคนคอยกันสิเพื่อเบิ่งบ้านจอมหาดเลยเนาะเบิ่งวิวสองข้างทางบ้านจอมหาดเนาะ อันนี้ก็คือบ้านเฮิรนของบ้านจอมหาด ทางกะตุกติ๊กตุกติ๊ก บ้านจอมหาดสิยาวยาวทุกคน มืดฝนฝนกำลังจะตก ตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอนเฮิร์นแล้วเนาะทุกคนหลังจากมาฮอนเฮิร์นกับฝนก็ตก ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่แต่ตกบ่ได้แห้ง นี่ นี่ทุกคนอันนี้คือผักตะเปะที่เฮานึ่งแล้วเด้อ หน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้เลยเด้อทุกคนนี่ อันนี้คือผักตะเปะเนาะ คือเป็นมื้อใหม่แล้วเนาะทุกคน มื้อวานนี้เฮาได้ไปเก็บผักมาแล้วก็นึ่งวิธีกินก็บ่ได้ยากเนาะ ล้างน้ำให้มันสะอาดแล้วก็เอาไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วก็สามารถมากินกับแจ่วได้เนาะ ผักนี่สามารถกินได้ รสชาติมันน่ะบ่ ถ้าแบบว่าเป็นอ่อนๆน่ะสิบ่มีรสชาติปานเลยเนาะ ส่วนรสชาติสิกินให้เบิ่งเด้อทุกคน อันแบบอ่อนๆแบบนี้นะเฮาสิกิน ส่วนอันอ่อนๆน่ะมีมีรสชาติปานเลย เพราะว่า ถ้าแซ่บก็ขึ้นกับแจ่วเนาะ หรือว่ากินกับน้ำพริกบ่หรือพี่เหลอนี่มันก็สิเพิ่มความแซ่บให้เนาะทุกคน แต่ว่าถ้ามันแบบใบใหญ่ๆแบบนี้ก็ รสชาติมันก็สิออกแบบขมๆแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าที่มันยังอ่อนๆน้อยๆแบบอ่อนๆแบบนี้น่ะ ก็เยอะบ่เยอะมีรสชาติปานเลยสิออกแบบจางๆ อืม ที่เด็ดก็คือน้ำพริกเนาะหรือว่าแจ่ว แซ่บ มันก็ขึ้นกับผู้มักเนาะอาหารก็บางคนก็กินก็ถ้าบ่มักบ่มักในรสชาติมันก็คือบ่แซ่บเนาะทุกคน แต่สำหรับข้อยก็พอกิน มื้อนี้ข้อยก็หากะมาแต่โรงเรียนเนาะทุกคน คลิปนี้ก็มาอธิบายให้ส่ำนี้เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย